ครั้ง นะ7 วันครั้งถึงทีนี้พอ7 วันครั้ง เรามองเลยว่าเราทำดอกไม่เลยเว้ย ทำโน้นจุดไม่เลยเว้ยเราใส่ปุ๋ยทางดิน บวกกับน้ำในคู่เราอัดไอ้ถึงริมคิวเลย
อืม
เราอัดน้ำไว้ถึงริมคิวเลยคือดินบนโคกันจะมีความชื้นอยู่ตลอด จนว่าหยดส้มเริ่มแตกตาตุบเนี้ยให้สังเกตเลยถ้าว่าแตกตาตุบนี้ให้รู้เลยว่าส้มเรา หลังจากนี้จะออกทางแปลงแล้ว และก็ทีนี้เราคอย ลดน้ำตรงนั้นออกเสร็จสักนิดให้เลือกครอบคิวย้ายลงลึกกว่านี้ให้ขึ้นเลย กับฮอร์โมนที่เราฉีด7 วันครั้งหรือว่าธาตุหลักธาตุรองที่เราฉีดสะสมอาหารมาต่อเนื่องกันกับที่เราใช้ NPK ต่างดินนั้น พอยอดไม่มาน มันจะสมบูรณ์มันเหมือนกับว่ากินก่อนออกบางคนออกเลยมาให้มากิน ซึ่งมันกลายเป็นว่า ออกแล้วมากินทีหลัง ซึ่งมันออกไปแล้วนี่มันกลายเป็นว่ามันไปกินหลังเลยแล้ว
กิน ไม่ทันแล้ว
อือฮึ
มันต้องให้กินก่อนออก พอมันสมบูรณ์ ระบบต้นระบบรากระบบใบแล้วทีนี้ถ้าพอเราคุมยอดไม่เป็น กลายว่าพอส้มยอดไม่ช่วยใบไม่ช่วยมันเลยพืชก็ไม่สมบูรณ์
อือฮึ
ซึ่งมาเป็นขั้นตอนที่ช่องแล้วก่อนที่ส้ม จะเป็นดอก มันแทงใบออกมาก่อน พอแทงใบเสร็จแล้วเราต้องคุมใบย้ายเพลียไฟย้ายนอนชอนใบย้ายใบยิกใบงอ ต้องให้เป็นใบแพ้ แล้วมันจะช่วยของมันเอง พอดอกมา เราก็ฉีดคุม1 2 3โดยเฉพาะช่วงดอกกันบอกเลยว่าเพลียไฟมันเป็นตัวทำให้ส้มเป็นขี้กากทำให้ส้มไม่ติดพ้นทำให้ส้มหลุดรวงเพราะว่ามันดูดน้ำเลี้ยงเคยสังเกตมาดอกส้มมันถ้าว่าเพลียไฟ
อือฮึ อืม
มันจะมีหนึ่งฤดูกาลลั่งน้ำท่วมทุกปีเพลียไฟจะไม่ลง
อือฮึ
ส้มแปลงในทุกแปลงไม่ต้องฉีดยามันก็จะช่วยไปเอง แต่พอพ้นชุดเล็กไปสักเดือนนั้นพอเข้าช่วงหน้าแรงบ้านเราเขาเรียกปล
แต่คุณตอน
ายฝนต้นร้อนเลยนะบอกบ้านเราไม่มีรูหนาว
อืม ไม่ได้เลยเนาะ <laughs>
ช่วงนั้นแหละ ช่วงถ้าใครออกดอกก่อนลั่งฝนช่วงที่ว่าเพลียไฟไม่ทันลงกัน ไม่ฉีดยาส้มผิวก็จะช่วยไปเองโดยที่ว่าเพลียไฟไม่เข้ามารบกวนแต่ถ้าว่าเพลียไฟ
อืม
รบกวนช่วงที่ว่าดอกบานนั้น เหมือนหมดคันร้อนเลยนี่มันจะอยู่ในดอกมันหมดคันร้อนเลย เราต้องทำยังไงก็ได้กำจัดเพลียไฟตอนที่มันดอกบานให้ได้
อืม
หนึ่งเพลียไฟทำลายทำให้ ดอกไม่ติดดอกรุดรวง ลูกเป็นผิวขี้กาก ช่องกอนี่จำไว้เลยว่า